วันนี้เรามาผัดฟักทองใส่หมูนะครับ มีฟักทอง มีหมู แล้วก็น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็กระเทียม แล้วก็น้ำมันพืชครับ เรามาผัดกันเลยนะครับ น้ำมันพืช กระเทียม หมู ฟักทอง ใส่น้ำให้ท่วมฟักทอง น้ำตาลทราย 2 ช้อนชา น้ำปลา 4 ช้อนชา